คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายมากมาย ส่วนใครที่โลกสวยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีน้อยกว่า จุดๆๆควรได้รับการแนะนำ ดูได้หมดอะไร จริงๆนะ ไปละ เอาละฮะก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CZ Gamer ที วี นะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่กับมินิเกมนะครับ เป็นมินิเกม TNTtag เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเดแบบคนเดียวอีกแล้ว เออ อ่ะ คนอื่นก็ไม่ต้องพูดมากหาห้องเลยครับ มา เออทานี้อีกแล้วเหรอ มาครับ เออโอ๊ยเอ้ย เดี๋ยวหาลองหาที่ซ่อนก่อนครับ ที่ซ่อนดีๆมีไหมเอ่ย ที่ซ่อนดีๆมีไหมแถวนี้ อยากเจอที่ซ่อนดีๆ จะมีให้จี้หรือเปล่าเอ่ย นี่ไอเป็ด ไอเป็ด มันเป็ดหรือหมีวะเนี่ย <laughs> ทำไมมีหูด้วย มาครับอีกสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นะครับ จะเริ่มตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับปั๊บแต่เรากดวิ่งไว้ก่อนเลย กดวิ่งไว้ก่อนเลย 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 ไปแล้วไปแล้วเราเราวิ่งตามเป็ดน้อยของเราไปแล้วนะครับ เอ้ยจะเออวิ่ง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 อย่าตามเรามาอย่าตามเรามา ขอร้องละขอร้องละอย่าตามเรามาเลยนะอย่าตามเรามาอย่าตามเรามา อย่าตามเรามาได้ไหมนะเธอ เพลงหาอะไรวะเนี่ยไปแล้ว วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วนะจุดๆนี้แล้วเราต้องรีบไปรีบไป รีบไปเราต้องเหลือรอดคนสุดท้ายให้ได้ มา อื้อหือกระโดดแบบแฮตทริกเออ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  สามสองหนึ่งศูนย์ เอ้ยทีนทีเราอยู่นี่มา เฮ้ยตอนนั้นดูเหมือนจะทำอะไรกัน ดูคอยดูคอยดู ใครเป็นอ๋อชิตโอ้ชิต โอ้ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณอเล็กคนเมื่อกี้เลยนะฮะที่ช่วยเราไว้ จากทีนที ปะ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  ไม่คิดจะแค่กันหน่อยหน่อยหรอเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวเออเออสวัสดีใครวะเนี่ย N Y M กูอ่านไม่ออกเว้ย หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เราเตรียมหักหลังเขานะครับถ้าเราเป็น ตุ้มเป็นไงเป็นไง ยังรอยังรอ เออ ใครเป็นเราไม่เป็นครับสามคนเราไม่เป็นเลย อยู่นู่นก็มีสตรี อีกคนหนึ่งนะครับเราจะไปหาเขา เออ เออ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 วิ่งวิ่งไปแล้ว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  เฮ้ยเจอเป็ดด้วยวะ เจอเป็ดด้วยวะ ขึ้นครับรีบขึ้นครับ ฟึบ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  เฮ้ยน้องสาวว่าไงหลบด้วยนะจ๊ะ หลบด้วยได้ไหมเนี่ย เขาไม่ขึ้นหรือเปล่าวะตรงนี้ ไอ้อันจะเราซ่อนก่อนเลยฮะ ถ้าเกิดว่าในกลุ่มเรามีใครเป็นนี่ ผมนี่ โอ้โหผมนี่เซ็งเลย ผมนี่เซ็งกันยาวๆเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไปเลยสิ ผมนี่ซ่อนแบบแนบเนียนมากครับมา เออเออเออ ท่านผู้ชมอาจสังเกตดูนะครับตอนต้นอาจจะมีเพลงประกอบเล็กน้อยนะฮะ เป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้นะฮะเออ เออจะ อื้อหืออื้อหือซ่อน ซ่อนอย่างแนบเนียน มันเป็นเพลงอันนี้นะครับผมเอามาแทน intro ผมครับแบบมันไม่มีไง intro เออใครใจดีทำให้หน่อยได้ไหมครับ อืมใครใจดีขอทำให้ฟรีสักหนึ่งอัน เจอคนดีๆมีไหมแถวนี้ ไปแล้ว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  อืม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  วิ่งแล้ววิ่งแล้วเราหาเหยื่อให้เราก่อน เฮ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเป็นไงเป็นไง เจอพี่เล่น สายโหดเข้าไปสิน้อง เฮ้ยเจ้าเออ ไปแล้วซ่อนซ่อนเว้ยซ่อนเว้ยเฮ้ยเจ้าไม่มีใครเห็นครับ เราแนบเนียนที่สุด เราแนบเนียนที่สุด อ่าเหลือสามคนแล้วเหลือสามคนแล้วกดวิ่งไว้ก่อนเลยกดวิ่งไว้ก่อนเลย กดวิ่งแล้วคลิกกดวิ่งแล้วคลิกไปแล้วไปแล้วไปแล้วอือหืออือหือวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน วิ่งขึ้นบน ฉันอยู่ข้างบนไม่มีใครตามมา ไปแล้วนะจ๊ะคนดี พี่อยู่ข้างบนไม่มีใครตามมาเอ๊ะไม่มีใครตามมาจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนเป็ดน้อยกับอเล็กจะวิ่งไล่กันอยู่นะ เราจะ ซ่อนนะแบบไม่ให้ใครรู้ ว่าเราอยู่ที่นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่าอย่างน้อยเขาก็แต้มเราไม่ได้แล้ว แปะเราไม่ได้แล้วน้องมาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะเออคือผมขี้เกียจเล่นไง เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห frame rate ร่วง frame rate ร่วงอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไม โอ้โห มันกระตุกขนาดนี้ frame rate ไปหมดแล้วมั้ง frame rate พี่ frame rate พี่ frame rate พี่นะน้อง อะไรวะหายกระตุกแล้ว อือหือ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  อือหืออือหืออะไรอะไรอเล็กอะไรอะไร เอออย่าอย่าอเล็กอเล็กอย่าอเล็กอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอเล็ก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอเล็ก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 โหอเล็กเล่นแล้ว frame rate ก็ตก พอสมควรเลย อะไรวะคอมโลกาขนาดนั้นเลยเหรอวะ มาอีกสักตาหนึ่งพอละ อืม เอาห้องไหนดี ห้องนี้ก็ได้ เอ้ย ฐานนี้เหรอ ฐานที่ผมชอบตรงนึงนะครับ คือมันมีน้ำอ่ะ เออ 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 ส่วนใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ ก็มาได้นะครับ ที่ Save Unit นะครับ ผมไม่ให้ ไอ พี นะ คือหาเอานะครับ ก็ผมจะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ เออ วนเวียนอยู่ในมินิเกม TNTtag กับ Skywars แหละครับ ก็มาได้นะฮะ ส่วนใครที่อยากเจอผมนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากเจอก็ไปที่อื่นได้เลยนะฮะ ผมก็ไม่ได้ว่าครับ อ่า นี่ นี่นะฮะ จำไว้นะ สกินผม ฮัจจะ เออ เออ อะไร อะไรของนายเนี่ย อะไร มาต่อยเราทำไม อะไร อะไร <laughs> อย่าต่อยเขา อย่าต่อยเขา โอ้โห เริ่มทนไม่ไหวละ เริ่มทนไม่ไหวละ อะไร อะไร รู้จักพี่ไหม สิทธิ์มาโคนะเว้ย สิทธิ์มาโคนะเว้ย อะไร อะไร คิดว่าต่อยพี่แค่นี้แล้วพี่เจ็บเหรอ ต่อยแล้ววิ่งว่ะ โอ้โห กระจอก อ่อนว่ะ เด็กละอ่อนนี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณ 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 ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะ ขอบคุณ อะไร คิดว่าต่อยพี่แล้วน้องจะรอดเหรอฮะ โอเค โอเค รอด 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 รอดนั้นเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เออ อย่าต่อยพี่อีกนะน้อง เข้าใจไหม พี่ยอมให้เฉยนะคราวเนี้ย เออ แล้ว เอ้ย <laughs> วิ่งไปดีกว่า วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป อีกสิบเก้าวิเท่านั้นนะฮะ อ่า ทนทนรอกันหน่อย ผมก็จะเล่นแบบสั้นๆนะฮะ ไม่ต้องเอาเยอะอะไรมากมายครับ อืม อืม ขี้เกียจอัพคลิปไง คือเข้าใจไหม คือแบบมันรอนานไง เออ พอเวลาตัดต่อ พอเวลาอัพลง YouTube อย่างเงี้ย มันนานฮะ เฮ้ย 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 โอ้โห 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 แหลกขนาดนั้นเลยเหรอ ไปครับ วิ่ง โอ้โห จะต่อยกันทำไมฮะ เออ ไปแล้ว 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 หายกระตุกแล้วก็วิ่งสิครับ หายกระตุกแล้วก็วิ่งสิครับ รออะไรล่ะฮะ อ่า รออะไรฮะ รออะไร วิ่งสิ วิ่งสิ วิ่งเข้าไป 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 อาจะเนียนไว้ก่อน แม่สอนไว้ <laughs> เฮ้ยจะ เอ้ย ไม่มีใครนะแถวนี้ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ มา ครบแล้ว ดูซิว่าเราจะเป็นหรือเขาจะเป็น เราจะวิ่งตามมันก่อนนะเราจะวิ่งตามมันก่อนนะเราจะวิ่งตามมันก่อนนะฮะ โอ้โหอเล็กวิ่งผ่านหน้าเราไปแบบไม่สนใจเราเลยอะ อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหอเล็กอเล็กอเล็กเอาจริงเหรออเล็กอเล็กเอาจริงเหรออเล็กเอาจริงอเล็กเอาจริงอเล็ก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 อย่าอเล็กอะไรอเล็กเป็นไร โอ้โหอเล็กวิ่งเร็วมากฮะอเล็กวิ่งเร็วมากอเล็กวิ่งเร็วมากเราจะไม่แต้มเขาแล้วกันนะ เราจะไม่แปะเขาแล้วกัน เอออย่าอย่าโอ้โหโทษทีโทษทีเพื่อน <laughs> โทษทีเรากลัวเราเป็นไงเราก็ แต้มเราไอ้แต้มนายไว้ก่อนเลยเอ้ยหลบไปหลบไป โอ้โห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 สตีฟมึงก็มาเป็นอะไรตอนนี้อือหือ เพื่อนเราไปตายไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยเจ๊ เอ้ยอย่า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  อย่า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 โอ้โห นาง นางต้องเป็นแน่เลย เราเอาสตูไปให้นางแค่ชัด ไปแล้ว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 อาจารย์ เอ้ยจะ เอ้ยอย่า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 ฮะอย่าฮะเราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษนางเราขอโทษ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 แม่สาวน้อยเราขอโทษนะ อาร์ ไอ พี โอ้โห เฮ้ย ขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งเห็นเรา มึงเห็นแล้วเหรอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรายังไม่ตายเรายังไม่อยากตายเรายังไม่อยากตายเรายังไม่อยากตายอเล็กอเล็กขอโทษอเล็กอเล็กอเล็กมึงมาโคเหรออเล็ก <laughs> อเล็กอเล็กอเล็กรู้จักพี่ไหมสิทธิ์มาโคอ่ะน้องรู้จักพี่ไหมสิทธิ์มาโคอ่ะ อือหืออือหืออือหืออเล็กอเล็กอเล็ก นี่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 หลบไปหลบไปอเล็กหลบไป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  อ่ะหลบไปอ่ะหลบไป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 โอ้ จบ จบ อ่ะเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีไปแล้วครับบ๊ายบาย ก็ good night นอนหลับฝันดีครับ